สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านพี่แม็กค่ะ จากรูป AC เท่ากับ BC เท่ากับ DD เท่ากับ DE ถ้ามุม DEF เท่ากับ 144 องศา และมุม BAC มีขนาดกี่องศา AC ก็คือด้านนี้ BC คือด้านนี้ มันเท่ากันใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ถ้ามุมนี้เท่ากับ x มุมนี้ก็จะเท่ากับ x มุมนี้ก็จะเป็นจากสมบัติมุมรูปธง A B ตรงนี้ก็จะเป็นมุม A บวก B ค่ะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น x บวก x คือ 2x เท่ากันก็จะเป็น 2x เหมือนกันค่ะ ตรงนี้มุมเท่ากับ 114 อันนี้เป็นมุมตรง ดังนั้นมุมนี้เท่ากับ 66 ค่ะ มุมนี้ก็จะเท่ากับ 66 เหมือนกัน เพราะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จากรูปนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้ 2x บวก x เท่ากับ 66 3x เท่ากับ 66 x เท่ากับ 22 ดังนั้นตอบคอควาย 22 องศาค่ะ ขอบคุณค่ะ